สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ เมื่อนี้เฮากับมาเบิง เครื่องปรับดินนะครับเครื่องปรับดิน ครับผม เครื่องปรับเกรดดินด้วยเรดาร์นะครับ มื่อนี้ก็ให้น้องเพิ่นขับให้เนาะ คือตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับตั้งไว้แล้ว อันนี้อันนี้ให้น้องมัน ขับให้ เอา เดี๋ยวเขามาเบิ่ง ว่าเป็นอหย่าง พีโอบ่หมุนเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันบ่หมุนเนี่ยมันเนี่ย ไป ได้ครับ มางานพีดีโอบ่หมุนครับ มันเลยลากดินมาเสียสมดุลเลยครับ เพราะว่ามองนี้เป็นเป็นตั้มครับผม เลยสมดุลเสียสมดุลเลย ครับต้องค่อยเบิ่งครับพีดีโอ น่าจะมีปัญหาครับ ครับผมพีดีโอน่าจะมีปัญหา เพราะมันมักมักหลุดเองครับ มันเป็นระบบไฟครับระบบไฟฟ้าเนาะ ของแมสซี่ครับ ถ้าใส่งานดีๆมันก็หลุดเองหลุดเองครับ เดี๋ยวฝากถึงไอ้แมสซี่นะเด้อครับเด้อ เขามาเบิ่งเนี่ยมันเป็นระบบไฟฟ้า ครับการสั่งการเป็นอย่างคือหลุดบ่อยครับ อันนี้ เขากลับมาเบิ่งไอ้ตัวปรับหน้าดินนะครับเนาะ ปฏิแลนวนไปประมาณนี้นะครับ ภาพงามๆเนาะ ครับ ครับโดยเรดาร์นะครับ มองไหนสูงมองไหนต่ำเขาก็สิปรับของเขานะครับ โอ้ยผมตั้งเครื่องควบคุมเรดาร์อยู่พุ่นครับเห็นไหมครับ พุ่นครับ เครื่องสามขาครับตั้งอยู่พุ่นเนาะ control ควบคุมเรดาร์ครับผม ควบคุมรถเนาะ ไม่ได้ควบคุมรถหรอกครับไอ้ควบคุม ปรับสูงต่ำครับผมปรับสูงต่ำของ ของรถเนาะ การเฮ็ดงาน ต้องใส่รถใหญ่ครับ ต้องใส่รถใหญ่ ถ้ารถน้อยบ่ไหวครับรถน้อยบ่ไหว ครับ เป็นรถใหญ่อย่างเดียว เพอบางเทื่อถ้ามันปรับบ่ได้ระดับ มันก็ลำบากอยู่ครับ เพราะรถ มันสิลากบ่ไหวครับมันจะอุ้มดินหลายครับ อุ้มอุ้มดินหลายเพราะว่ามันหาค่าเฉลี่ยกัน ในจุดที่ ต่ำมาหารบวกลบคูณหารกับที่สูงเนาะ มันจะยึดพื้นที่ต่ำเป็นเกณฑ์นะฮะ แต่ว่าบวกลบคูณหารกัน ครับ เนี่ยคือเป็นเนี่ยครับ ตรงนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ บางที บ่สูงหลายครับ สองสามเส้นสองเส้นแบบนี้ครับผม บ่บ่มีผลครับเส้นสองเส้นบ่มีผลละ ครับเนี่ยครับแบบนี้ถือว่าเสมอแล้วครับเรียบแล้วครับ ครับ ก็เหลือแต่ หม่องน้ำบุญครับยังต่ำอยู่เขาก็จะลากไปหาหม่องต่ำครับ สิปรับได้แต่ ดินแห้งเด้อครับดินแห้งมันสิดีหน่อยเนาะมันบ่เปื้อนครับ แต่ถ้าไปปรับในหน้าน้ำก็ปรับได้ครับ มันคือขึ้นอยู่กับตอนที่เฮาว่างเฮาว่างเฮาจะเอาระดับใด ครับเฮาบ่ว่างในระดับที่ต่ำเลยก็ได้ครับเฮาว่างในระดับที่สูง ครับมันจะความจำมันจะจำจำในระดับที่สูงที่เฮาว่างแล้วเฮา ควบคุมมันไว้ครับเฮาก็ กดควบคุมไว้เนาะว่าเฮาเอาระดับนี้ครับเครื่องมันก็สั่งการในระดับนี้ครับ บ่ยากครับบ่ยาก ครับหน้าน้ำก็ปรับได้ครับแต่ว่ามันก็สิ เปื้อนแน่อย่างแน่ครับ ครับเปื้อนเปื้อนเลยล่ะ มันก็สิม่อมๆเลยล่ะครับแต่ปรับหน้าน้ำเนาะ แต่ว่าดีครับดี ไอ้เสมอแน่ล่ะครับ เบิ่งครับมองในสูงก็จะขูดมากไปนี่ครับล้อก็จะลอยตรงนี้ก็จะสูงหน่อยถ้าหน้าจออาจจะบอก สองเส้นสามเส้นไปนี่นะครับถ้ามันกดบ่ลงนะครับ เครื่องเครื่องตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ตันกว่าๆครับ ตัวหางเนี่ยนะครับตันกว่าๆ ถ้า หนักหลาย มันก็อาจสิดีครับผมก็สิดีเนาะ ก็สิกดลงอีกหน่อยนึงแค่ถ้าหนักเกินไปมันก็จะ แพ้กับเครื่องลากเพราะมันต้องอุ้มดินไปน้ำครับ เพราะลักษณะมันก็คือหนักอะครับหนักรถไถก็ต้องเป็นรถไถรุ่นใหญ่ ประมาณนี้ครับผมเนี่ยฮะเรียบแล้วครับ วนสองสามรอบครับเรียบแล้ว บางอันยังมองนี้ยังอีลูคูขาอยู่ ตอนนี้เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เห็นแล้วเห็นร่องรอยการเรียบไปแล้วครับมองที่คูขาก็ยังเหลือนิดน้อยครับ ฝากน้องเพิ่นขับให้ครับผม ต้องเรียนรู้กันไปอีกสักพักอะครับ มันจะ ชำนาญครับในการเหตุงานในการตั้งเรดาร์ ควบคุมเนาะ แต่ผมว่ามันบ่พลาดหรอกครับ ครับเพราะว่า เรดาร์มันควบคุม ถ้าพลาดก็น่าด้วยเรดาร์แหละครับ มันอาจจะเพี้ยนแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเพี้ยนได้นะครับ ว่ามองนี้มันขาดครับมันจะโบไปเลยครับ เข้ากับแลนไปหาหมองที่ดินหลายครับมาใส่ครับ เอามาลงใส่เนาะ มันก็สิไปง่ายๆไปนี่แหละครับ เรียบๆง่ายๆเนาะ ครับ เบิ่งเกาะติดสถานการณ์นะครับ ในการเฮ็ดงาน เรียบครับเรียบ ครับผม มาเบิ่งเนาะ เดินเร็วสักหน่อยครับ เพื่อ จะได้เห็นด้านข้างน้ำครับ มาเบิ่ง ครับมองไหนที่มันสูงมันก็จะปรับลงไปไปเนี่ยครับ ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วครับพอดีแล้วก็จะมีแองอยู่ ที่เขาต้องเอาดินมาใส่ครับ แองอยู่ครับ แองอยู่เขาก็จะวนไปหาหมองที่ดินสูงครับ เนี่ยครับ การใช้งานก็ จะออกมาในรูปแบบนี้แหละครับ ก็จะเรียบๆง่ายครับ คือเขาบนมาส่องกล้องครับ ใส่เรดาร์ตัวนี้เป็นกล้อง แทนเฮาครับ สูงต่ำคาดเคลื่อน สองเส้นสามเส้นครับบ่หลายครับ ถ้าเฮาขยันอีหลีเฮาก็วนไปเรื่อยๆครับสองเส้นสามเส้นก็สิ คอยหายไปเรื่อยๆครับ แลนวนในตัวแปลงครับแลนวนไปวนมาครับ แค่นี้น้ำก็เสมอแล้วครับถ้าเฮาปล่อยน้ำเม็ดหน้าครับ เสมอเลยครับปล่อยน้ำ นี่ก็สิลากมา มีดินติดมาแบบนี้ครับมันก็สิวนไป แต่เขาก็ต้องใส่ความจำเนี่ยครับผม เขาจำไว้ว่าหม่องใดต่ำครับเขาก็สิแล่นลงไปหาหม่องต่ำครับ ดึงหม่องสูงลงหม่องต่ำครับ เขาสิมาแล่นทั่วไปบ่ได้ครับ เขาสิหูจุดก่อน ว่าหม่องใด สูงหม่องใดต่ำครับ โอ้โหแล้วเขาเขาแลนแลนไปเลยครับแลนลงไปหาหม่องต่ำเลย งานมันสิเร็วครับดึงลงดึงลงแล้วค่อยแลนวนรอบเดียวครับ คือจบงานครับ บ่ยากครับบ่ยาก เนี่ยครับ เป็นหางปรับ หางปรับดินนะครับหางปรับดินเนาะ ลักษณะคือเกรดเดอร์ครับเป็นลักษณะคือเกรดเดอร์ ครับแต่ว่ามันใส่ดาวเทียมขึ้นมา ควบคุมเนาะ มันอาจจะจะนิ่งกว่าจะนิ่งกว่า เข้าหาระดับเองครับผมผมว่านะ ในส่วนตัวผมนะครับ ครับมันจะดึงหม่องสูงลงมาครับดึงหม่องสูงลงมา ครับผม ง่ายๆครับ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ครับผม เป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมด้วยดาวเทียมเนาะ นี่หน้าจอ touch screen นี่อุปกรณ์ ชุด ส่งสัญญาณเรดาร์ ใส่สัญญาณ ความถี่ของวิทยุ ครับผม ลิงก์กันสองเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรับครับเครื่องรับ มีเครื่องรับตัวหนึ่ง ที่ตั้งอยู่หม่องริมถนนพูนนะครับ ส่งมาหาตัวนี้ครับใส่สัญญาณวิทยุนะครับที่ลิงก์หากันครับผม นี่เครื่องตัวแม่นี่เครื่องตัวลูกครับค่อยให้งานเครื่องตัวลูกค่อยให้งาน ว่าหม่องไหนสูงหม่องไหนต่ำเนาะครับเนาะ เท่ากับสิขับรถไปประมาณนี้ครับขับรถไปเรื่อยๆครับ ขับรถไปเรื่อยครับหม่องไหนสูงมันก็สิ เกี่ยวออกมานะครับมันจะดึงดินออกมาให้เฮา นะฮะเมืองแบบที่เห็นนะเห็นในกล้องเนี่ยนะครับ มื้อนี้เอาจริงครับมื้อนี้ วันก่อนนี่มาสาธิตครับเพิ่นมาสาธิตให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่งเป็นเครื่องใหม่ครับ เพิ่งซื้อเข้ามาครับของทาง แพรว่าเฮาครับเป็นเครื่องของแพรว่า ทีมงานแพรว่าฟาร์ม ครับ นี่ปรับพื้นดินปลูกหญ้านะครับ ถือว่าดีครับทุนแรงครับทุนแรงเฮาครับ เฮาบ่ต้องมาเดินวัดหาระดับครับ เฮาใส่เครื่องนี่วัดเลย ถามว่าแพงบ่ผมว่ามันก็บ่แพงครับในราคา ในราคาหลักสี่ครับ หลักสี่แสนนะครับสี่แสนก็กว่านะครับ มันก็จะใส่ไปเงาๆแหละครับ การดูแลรักษาก็บ่มีอย่างมากมายครับอัดจระบีอัดหยังครับ ส่วนกล้องควบคุมบ่ต้องดูแลหยังครับผม แต่ว่ามีปัญหาเฮาก็โทรหาบริษัทครับ โทรหาบริษัทเขาเลยนะครับผม บริษัท เขาอยู่โคราชครับผมอยู่โคราช อยู่ปะไกลเฮาครับ โทรมาเขาก็มาเลยครับ ดีครับดีดีดี ครับ ในการให้งานเนาะง่ายขึ้นเนาะพื้นที่เฮาได้เสมอ เสมอชั่วครับเสมอชั่ว ครับในการเฮ็ดงาน ครับ ก็วนไปเรื่อยๆไปนี่แหละครับวนไปเรื่อยๆ ครับ เขาก็พยายามจำทำหม่องใดสูงเขาก็วนไปดึงลงหาหม่องต่ำแค่นั้นแหละครับ พอตั้งโปรแกรมไว้แล้วครับ ก็เฮ็ดงานตามโปรแกรมเลยครับ ครับไปเรื่อยๆครับ ง่ายครับง่ายง่ายง่าย ครับ ครับครับแมสซี่ครับห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ครับคันนี้ร้อยสองแรงนะครับคันนี้ร้อยสองแรง คันใหญ่ครับกำลังดีครับ เครื่องนิ่มๆครับเมืองงามๆครับเครื่องงามๆโอ้รถใหญ่ครับ รถใหญ่ หางล่างไม่สี่ล้อครับ สี่ล้อสลับกันซ้ายขวาเนาะ การใช้งานดีครับ ผู้ชายก็เริ่มตาไล่แล้วล่ะครับ หมุนตามรถเนาะ เมืองนิ่มๆครับ โอ้มี ผู้เขาสนใจครับมาเบิ่งงาน มาเบิ่ง เครื่องปรับระดับดินนะครับ เพิ่นสนใจนะครับ พื้นที่ปรับเฮาอยู่ แถวกาฬสินธุ์นะครับ อยู่กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนะครับ ได้ ฝนตกใต้ครับได้อากาศดีครับ อากาศดีก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดครับคลายฮ้อนได้ ในระดับหนึ่งครับผม ทุกมื้อนี้ต้อง ในการเฮ็ดงานก็ต้องมีอิเล็กทรอนิกส์มีคอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุม มีระบบดาวเทียมเข้ามากัน แล้วนะครับทุกมื้อนี้ แต่ทันสมัยนะฮะทันสมัยขึ้นในโลกของเทคโนโลยี โลกโซเชียลเนาะทุกมื้อนี้ คนเบิ่งโซเชียลกันหลายเล่นโซเชียลหลาย ก็ถือว่าดีครับดีดีดี โลกเราได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในระดับหนึ่ง คลิปนี้ก็ยาวสักหน่อยนะครับยาวสักหน่อย ครับผม นะครับ เรื่องนิ่มๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะด้วยครับเด้อ ช่องต้นไทยชาแนลนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาถ่ายอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ในแปลงหญ้ามองนั้นมองนี้ครับเอามีหลายแปลงครับ พื้นที่ปรับปลูกหญ้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจครับ ช่องต้นไทยชาแนลนะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ